สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับผมประจำค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะยืดยืดหน่อยน่าจะยาวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมรันให้ดูก่อนครับ ดาวโจนส์เมื่อคืนเด่นมานะครับ เด่นศูนย์มา อย่างที่ผมรันไปครับ หลักร้อยของเขา หลักร้อยไหลปิดครับ หลักร้อยไหลปิด หลักร้อยไหลปิดอยู่นะครับ วันนี้หลักร้อยหนึ่งเจ็ดหก หลักร้อยหนึ่งระวังมาเป็นเด่นนะครับ เพราะสองวันที่ผ่านมาหลักร้อยเขาปิดมาเป็นเด่นเลยนะครับ ไล่รันอีกอย่างหนึ่ง คือ สองวันที่ผ่านมาถ้าใครสังเกตดูครับ ดาวโจนส์ไหลห้ากับศูนย์ ศูนย์กับห้า วันจันทร์ห้าแปดศูนย์ห้า วันอังคารห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด คงที่อยู่คือห้ากับศูนย์ ศูนย์กับห้านะครับ ใครชอบประเด็นนี้ความจำเป็นนี้จัดไปนะครับเนาะส่วนตัวผมผมมีเลขในใจของผมอยู่แล้วครับ ผมมีเลขในใจผมชอบ ผมชอบเจ็ดครับ ผมชอบเจ็ดและผมคิดว่าเจ็ดน่าจะมากับสี่ครับครับคืนนี้เด่นสุดเจ็ดครับ วิ่งบนรุ่นล่างเจ็ดครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะวางเลขก็ ที่ผมพูดไปคือยอดวิว ยอดวิวกับยอดยอดวิวการโฆษณาคือรายได้หลักของผมช่องของช่องผมนะครับยังไงรบกวนอย่ากดข้ามเนาะดูให้เข้าเกณฑ์หน่อย คลิปไม่ได้ยาวมากครับ และส่วนมากผมก็จะอธิบายวิธีการคิดแนวคิดของผมไปนะครับ เผื่อท่านเผื่อท่านนำไปต่อยอดได้ แล้วก็มีบางท่านหลังบ้านมาบอกว่าทำไมของช่องผมไม่มีคำปุ่มขอบคุณ ผมก็ไปศึกษามาแล้ววันนี้ผมก็จะมีปุ่มขอบคุณที่ คลิปนะครับ ที่คลิปผมแต่ขอบอกไว้อย่างนึงปุ่มขอบคุณลักษณะก็คือเหมือนการโดเนทครับเหมือนการบริจาคเหมือนการช่วยช่องโดยการโอนเงินครับ ซึ่ง YouTube หักหัวคิวผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขั้นต่ำยี่สิบบาทมั้งถ้ายี่สิบบาทหักผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้ประมาณสิบสี่บาท ซึ่งวิธีการนี้ผมว่าผมไม่สนับสนุนครับ ถ้าอยากจะให้ผมหรือสนับสนุนช่องผม ซึ่งขอเลขที่บัญชีผมดีกว่า แต่ผมจะไม่ลงเพราะว่าผมว่าเหมือนเป็นการเอาเปรียบเหมือนไม่คนอยากได้เงินผมว่าไม่ใช่ นะครับพอทุกครั้งถึงจะแตกสามตัวเด้งบนล่างไงผมก็ไม่เคยวางเลขที่บัญชีครับ จนกว่าจะมีคนขอเลขที่บัญชีผม ซึ่งไอ้ปุ่มขอบคุณนะเขาไอ้ปุ่มขอบคุณนะเสียตังค์นะอย่าไปกดครับนะครับ เสียเสียตังค์ คือถ้าอยากจะโอนขอเลขที่บัญชีผมครับใต้คอมเมนต์เนี่ยผมจะลงเลขที่บัญชีให้แล้วกัน คือต้องขอผมมานะครับ และผมจะจะให้เนาะโอเคครับคำคืนนี้แดงสุดเจ็ดครับ สองเจ็ดสองสี่ครับ ถ้าถูกใจจัดเลยกันนะครับจับที่ลบนะครับถ้าขึ้นโบตัวใครตัวมันนะครับ แปดเจ็ดหกสี่ครับ เก้าเจ็ดห้าสี่ครับ ไม่ดึกมากเนาะก็อย่าไปเลื่อนแล้วกันครับเพิ่งยังไม่สามทุ่มแล้วผมวางร้อยมาหนึ่งครับผมยังไม่คงยังคงไม่ทิ้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าหนึ่งมา ถ้าหนึ่งมาคงจะเป็นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะผมว่านะเพราะว่าหนึ่งเขาเดินอยู่และหนึ่งหลักร้อยเดินอยู่และห้าก็เดินอยู่ศูนย์ก็เดินอยู่อาจจะเป็นถ้าหนึ่งมาอาจจะเป็นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมนะครับหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ประมาณนี้ แต่ผมอยากให้มันแค่เจ็ดมาครับ ก็ลองดูครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ได้แนวนี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับอย่าลืมนะครับจับที่ลบครับขึ้นบวกตัวใครตัวมันครับ